นะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสาธิต การใช้ Proxmox ร่วมกับตัว VLAN นะครับ VLAN ที่เรา set up อยู่ไปใน Network นะ ว่าเราจะ พอเราเชื่อมต่อ Proxmox เข้ามาแล้วเราจะเซตค่า การ์ดยังไงให้มันรับตัว VLAN ได้นะครับ ซึ่ง VLAN ในลักษณะนี้นะที่ Proxmox ไปเชื่อมต่อเนี่ยผมจะ ทำในลักษณะโหมด Access นะครับโหมด Access นี่เราสามารถที่จะ เชื่อมต่อได้เลย มันเสมือนหนึ่ง มันเป็นแค่ LAN นะครับ แล้วในส่วนนี้ในส่วน pfSense ที่ทำงานร่วมกับ VLAN ตัวนี้ ผมได้ทำคลิปวิดีโอ เอาไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองย้อนกลับไปดู เดี๋ยวผมทำแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมมาดูในส่วนของตัว pfSense pfSense จะมี VLAN 10 กับ VLAN 20 เนาะ โดยใช้การ์ด LAN นะ ตอนที่ผม assign นี่ผมใช้การ์ด LAN ใบนี้ครับ ให้มันเป็น VLAN ครับ เพราะฉะนั้น VLAN 10 กับ VLAN 20 เนี่ยมันจะวิ่งผ่านตัว การ์ด LAN ตัวนี้นะครับ นี่การ์ด LAN ตัวนี้ก็เชื่อมต่อมายังตัวสวิตช์ Cisco ซึ่งจำลองบน GNS 3 นะครับ แล้วก็ จะใช้งานพอร์ตทั้งหมด 4 พอร์ต ไม่รวมพอร์ต trunk นะ ตรงนี้เป็น trunk port นะครับ แล้วก็ส่วน ที่เหลือเป็น access นะครับ เป็นโหมด access ทั้งหมดเลยนะครับ พอโหมด access เสร็จไอตัว Proxmox เองมันก็จะมองเห็นเป็นแบบเป็น LAN ธรรมดาละ นะ ก็ไม่ต้องไป set up VLAN อะไรนะ ยกเว้นตรงนี้เป็นโหมด trunk นะครับ การ config ตัว Proxmox มันก็จะต้องมีขั้นตอนที่ยุ่งยากกว่านี้นะ แต่ในกรณีนี้ผมจะพูดในกรณีที่ว่ามันเป็น โหมด access นะ อันนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวสวิตช์นะครับ ผมก็จะโชว์ VLAN นะครับ ก็คือมันจะมีอยู่ 4 พอร์ตนี้ นะครับ 4 พอร์ตนี้ ที่เป็น โหมด access ครับ แล้วก็ trunk trunk ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ ตามนี้เลยนะ ตามนี้เลยนะครับ ตัว VLAN เนี่ยมันก็จะวิ่งมาตรงนี้การ์ดหนึ่งบน Proxmox เนี่ยมันจะมี VLAN 10 การ์ดหนึ่งแล้วก็ VLAN 20 อีกการ์ดหนึ่งนะ Proxmox ผมมีอยู่ 2 ใบนะครับ ส่วน VLAN 10 เนี่ยมันก็จะวิ่งมาวงนี้นะครับ วงนี้ด้วยนะครับ VLAN 20 ก็จะเป็นวงนี้นะครับ ก็จะเป็นวงนี้เนี่ยอันนี้คือ VLAN 20 นะ ทีนี้เวลาเรา set up ตรงนี้ VLAN 20 เนี่ยมันก็จะมองเห็นตัว Proxmox ที่อยู่บน VLAN 20 ละ VLAN 10 มันก็จะมองเห็น Proxmox อยู่บน VLAN 10 นะครับ เราสามารถที่จะตั้ง policy ไม่ให้มันมองเห็นกันได้ตรงที่ตัว Firewall rule บนตัว pfSense นะครับ VLAN นะ อันนี้ผมให้มองเห็นกันได้หมดเลยนะ ทีนี้ อันนี้คือในส่วนของตัว pfSense แล้วก็ตัว Cisco ที่ Setup VLAN นะครับ ไปดูรายละเอียดที่คลิปก่อนหน้านี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะก่อนที่จะ ดูค่า config ของตัว Proxmox นะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ผมรับ implement รับติดตั้งระบบนะครับ รับแก้ไขปัญหาระบบ ทั้ง onsite แล้วก็รีโมทเข้าไปดูเลยนะ แล้วก็ผมจำหน่ายอุปกรณ์ พร้อมติดตั้งแล้วก็ Support ด้วยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจ บริการของผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น service หรือว่าอุปกรณ์ พร้อมติดตั้งก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามได้เลย หรือว่า add Line เข้ามาคุยได้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัว Proxmox นะ Proxmox นี่มี 2 การ์ดนะ แต่ผม set up ไว้การ์ดเดียว ใน Proxmox เนี่ยมันจะมีอยู่ 3 VM 4มีอยู่ 5 1 VM แล้วก็ 4 คอนเทนเนอร์นะครับ นะเอาเราสักครู่นะครับ มันอาจจะค่อนข้างช้าหน่อยเพราะว่า run หลายตัว run บน GNS 3 ด้วยนะครับ ทีนี้จะเห็นว่าการ์ดเนี่ยมันจะมีการ์ดแค่ มีการ์ด2ใบนะ แต่ว่าเรายังไม่ create นะครับ มีการ์ด2ใบแต่ว่าไอ้ตัวนี้ถูกใช้งานนะครับ ก็คือเป็น VLAN 10 นะครับ ตัวนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะ create อีกตัวหนึ่งนะครับ ให้มันอยู่ในวง VLAN 20 นะครับ Gateway ไม่ต้องใส่นะ ENS 3 ถูกใช้แล้ว ENS 4 ยังไม่ถูกใช้นะครับ ก็เลยใส่เป็น ENS 4 ครับ Apply ทีนี้ Proxmox เนี่ยถูก assign ในการใช้การ์ด2ใบแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาจัดการยังไงให้เครื่องข้างในเนี่ย เชื่อมต่อกับตัว VLAN นะครับ เดี๋ยวผมจะให้มันรับ DHCP มาจากตัว pfSense เลยนะ ตัว pfSense แต่ละ VLAN ก็ต้อง set up ด้วยนะครับว่า DHCP ว่าให้มันปล่อยนะครับ อย่าง VLAN 10 เนี่ยผมก็ให้มันปล่อยจาก 10.10 จนถึง 10.20 VLAN 20 เนี่ยผมก็ให้มันปล่อย 10 20.10 จนถึง 20.20 นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าตัว VM หรือว่า Container ในตัว Proxmox เองเนี่ยมีการเชื่อมต่อ มันก็จะได้รับเบอร์ IP มาจากตัว pfSense เลย pfSense ตรงนี้มันจะเป็นคนปล่อยเข้ามานะครับทีนี้มาดูผมจะให้ 101 กับ 102 แล้วกันนะครับ มาที่ Network นะครับมา Edit ตัวนี้จะสังเกตว่า Bridge เนี่ยมันมีอยู่ 2 คือ VRBR 0 กับ VMBR 1 VMBR 0 นี่คือ VLAN 10 นะครับ VMBR 1 ก็คือ VLAN 20 นะครับเดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้ไม่ต้องไป setup อะไรเลยนะครับ ผมไม่ได้ไปติ๊ก VLAN aware ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ไม่ได้ใส่ค่าอะไรเลยนะ เพราะมันเป็นโหมด access ไม่ต้องไปใส่ค่าทีนี้แล้วก็คนละพอร์ตด้วยนะครับ ก็ไม่ต้องไประบุอะไรเลยนะทีนี้ก็มาที่ตัวแรกเป็นคอนเทนเนอร์นะครับ ก็มาตัวนี้ผมจะให้ใช้ VLAN 10ให้ใช้ VLAN 10 ก็ต้องระบุเป็น VMBR 0 นะครับ เป็น DHCP นะเดี๋ยวลองเปิดดูว่ามันจะรับค่าหรือเปล่าครับผมก็จะ start นะครับ มันจะต้องได้ .10 นะส่วนคอนเทนเนอร์ตัวนี้นะครับedit เดี๋ยวผมจะให้รับค่าเป็น VLAN 20 นะครับ ก็ต้องเลือกตัวเรื่องการ์ดเป็น 20 นะ ตัวนี้ผมไม่ต้องใส่นะ VLAN tag อะไรเงี้ยก็ไม่ต้องใส่เลยนะครับ ก็คลิกโอเคลองดูว่ามันจะรับค่ามาได้ไหมเดี๋ยวขอดูตัวแรกก่อนบูตขึ้นมาอย่างมาดูตัวแรกนะครับลองดูว่ามันจะรับเบอร์ IP เป็นวง 10 หรือเปล่านะครับ IPA ง่ายไหมครับ ได้รับละ 192.168.10.11 ครับมาดูวงนี้ วงนี้ถ้าเซตติดตั้งถูกมันจะต้องเป็น .20 นะ เป็น .20 นะ ลองดูว่ามันจะรับค่า .20 มาได้หรือเปล่า เห็นไหมครับได้แล้ว 192.168.20.11 นะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูเครื่องลูกข้างใน นะครับคือนี้ PC 1 2 3 4 นะครับ ว่ามันจะมองเห็นหรือเปล่า มองเห็นตัว คอนเทนเนอร์ที่เป็น Ubuntu 1 Ubuntu 2 หรือเปล่านะครับ จะมองเห็น 2 ตัวนี้หรือเปล่านะ เผื่อเรารันตัวเซิร์ฟเวอร์ไว้เพื่อที่จะ อาจจะเป็นไฟล์เซิร์ฟเวอร์ เพื่อที่ต้องการให้เครื่องลูกมองเห็นนะครับเดี๋ยวลองดู ว่าตัวนี้มันจะมองเห็นไหม ตอนนี้ผมให้มันมองเห็นทั้ง VLAN 1 VLAN 2 เลยนะครับ ผมก็จะ ping ไป .10.11 ซึ่งเป็น Ubuntu 1 นะครับ แบบนี้มองไม่เห็นเพราะว่าเครื่อง PC ยังไม่ได้รับเบอร์ IP DHCP ให้มันรับจากตัว pfSense ก่อนนะครับ มันได้รับ .10 มาลอง ping ไป .11 เห็นไหมครับมองเห็นละ ผมจะ ping ไป Ubuntu 2 .20.11 เห็นไหมครับมองเห็นแล้วนะ มาดู ไม่เอาเครื่อง 2 เอาเครื่อง 3 เพราะว่ามันอยู่คนละวงเอาเครื่อง 3 เครื่อง 3 IP DHCP เพื่อรับค่าจากตัว pfSense เข้ามานะครับ เป็น .20.10 นะ นี้ ping Ubuntu 1 .11 .10.11 เห็นไหมครับมองเห็นแล้ว Ubuntu 2 .20.11 มองเห็นแล้วนะครับทีนี้สมมุติ ผมไม่อยากให้มันมองเห็นกันนะก็คือ VLAN 10 ก็คือเห็นเฉพาะ VLAN 10 VLAN 20 ก็คือจะเห็นเฉพาะ VLAN 20 นะครับ ก็จะไม่มองเห็นภายในตัว Proxmox ของใครของมันนะ อันนี้สำหรับ VLAN 10 อันนี้สำหรับ VLAN 20 นะครับ ผมก็ต้องไปกำหนดบนตัว pfSense นะครับ ตัว pfSense ไปทำ rule นะ rule VLAN 10 เนี่ยผมจะ อนุญาตให้ เฉพาะ VLAN 10 เห็นนะครับ ผมจะไปบล็อกมัน ระหว่าง VLAN 10 ไป VLAN 20 นะ ผมจะไม่อนุญาตนะครับ VLAN 10 ไป VLAN 20 จะไม่อนุญาตก็คือจะบล็อกนะครับ ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ด้วย จาก VLAN 20 ไป VLAN 10 ก็ไม่อนุญาต VLAN 20 ไป VLAN 10 แบบนี้ก็ไม่อนุญาตก็บล็อกมัน ลืม ต้องบล็อก apply ลอง reload สักหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะลองมา test ดูนะ โอเค เมื่อเราสร้างกฎเรียบร้อยแล้วนะครับ เคสในลักษณะนี้ VLAN 10 เนี่ยมันก็จะมองเห็นเฉพาะ VLAN 10 นะครับ ก็คือ Ubuntu 1 VLAN 20 มันก็จะมองเห็นเฉพาะ VLAN 20 นะครับ คือ Ubuntu 2 นะครับผมลองดู PC 1 PC 1 PC 1 เนี้ยเป็น 10.10.10 เนาะ ผมจะลองปิง 192.168.10.11 นี้ต้องเจอนะ นะครับเจอแล้วนะ นี้ผมจะลองปิงไป .10.20 นะครับ ต้องไม่เจอนะ เพราะว่าบล็อกเอาไว้แล้ว เห็นไหม ไม่เจอ เห็นไหมครับ ทำเอา ซึ่งก่อนหน้านี้เจอ นะครับ เนี่ยก่อนที่ไปสร้าง Firewall rule เจอ มาดูเครื่องที่ 3 PC 3 ผมลองปิง วงเดียวกันคือVLAN 20 นะครับแบบนี้เจอนะ ทีนี้ลองไปปิง VLAN 10 เจอไหม เห็นไหมครับ time out ไม่เจอแล้ว นะครับ ก็อันนี้คือเป็นการจำกัด policy แล้วว่าVLAN 20 จะมองเห็นเฉพาะตัว คอนเทนเนอร์ ที่มันเป็น VLAN 20 ที่อยู่บน Proxmox นะครับ คือ Ubuntu 2 ส่วน Ubuntu 1 ก็จะมองเห็นเฉพาะตัว VLAN ที่มันอยู่ใน VLAN 10 นะครับนะ นี่เป็นขั้นตอนการ ตั้งค่าของตัว Proxmox แล้วก็ pfSense ด้วยนะครับ ให้มันเข้าถึง ตัวคอนเทนเนอร์ ที่มันอยู่ใน VLAN นะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ